สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Palworld นะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาจับ Jetragon นะครับซึ่งตัวที่ผมขี่นั่นแหละนะครับ วิธีการจับง่ายๆกันเลยเนาะโดยไม่ต้องใช้ พาวต่างๆมาช่วยนะครับทุกคน ส่วน Jetragon นี่เป็นธาตุ มังกรนะครับทุกคนเป็นธาตุมังกรนะ แล้วก็ส่วนที่เราจะเอาก็คือมีบาซูก้านะแล้วก็ลูกกระสุนให้พร้อมนะครับเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็บอลที่เราจะจับนี่ก็คือเป็นบอลสีม่วงนะครับขอบทองไปเลยนะ ก็คือน่าจะสูงสุดละในบรรดาบอลนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะมาจับง่ายๆได้ยังไงเพราะว่า Jetragon มันบินใช่ปะ ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันมีบั๊กของมันอยู่นะ ตรงนี้เลยเนาะบั๊กอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลย นะครับ ส่วน Jetragon อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะเดี๋ยวเรา เอาไรเฟิลนะครับทุกคน ยิงล่อมันมาก่อน ล่อมันมาตรงนี้นะครับทุกคน มันมาละแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับลูกระเบิดไฟก่อนเลยอันดับแรก นี่ไงมันมาแล้วเนาะมันมาแล้วแล้วก็อันนี้คือธาตุมังกรนะธาตุมังกร เดี๋ยวให้มันมาใกล้ก่อน นี่ไง หลังจากที่มันมาใกล้ได้ที่แล้วใช่เป้า เราก็ เปลี่ยนเลยนะครับก็คือบาซูก้าเลยอัดเต็มหน้าไป นี่นะครับมันจะไม่ทำร้ายเราเลยนะครับมันจะติดบั๊กเนาะ มันมีบาง skill เนี่ยมันสามารถ ตีเราได้แต่เราหลบได้ไงนี่ไงเราหลบได้เนาะ เรามาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้อะตรงนี้ก็ได้เนี่ยนี่ยิงง่ายละนะครับทุกคนอัดไปดิอัดจนกว่าเลือดมันจะลดนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยจับมันมาแต่ว่าอาจจะต้องใช้ไอ้บาซูก้าเยอะหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ จริงๆเราเอานกมาก็น่าจะช่วยได้อยู่นะแต่นกมันไม่มีไง น่าจะติดนกมาด้วยนะเพราะนกมันบินได้คือคิงปาก้าธาตุน้ำแข็งนี่มันลงน้ำไม่ได้นะเนี่ยลาวานี่คือ ตายหมดนะครับทุกคนผมลองดูละ แล้วผมเคยสู้ตรงนี้มันเล่นเราอย่างเดียวเลยนะก็คือมันไม่สนใจมอนเราเลย ก็คือมันฆ่าเราให้ได้อย่างเดียวเลยอะ แล้ว skill มันแรงด้วยสิประเด็นคือ skill มันแรงด้วยนะ วิธีนี้ก็น่าจะทำให้คนหลายๆคนน่ะจับได้ง่ายขึ้นใช่ปะ แล้วก็เอามาใช้งานได้ถ้ามี Jetragon 1ตัวนี่เท่ากับว่าเราเนี่ย มีกำลังพลเป็นหมื่นเลยนะครับทุกคน ก็ยิงไปเรื่อยๆนะยิงไปเรื่อยๆยิงจนกว่าเลือดมันเหลือประมาณหลักร้อยเนาะ ถ้าเลือดเหลือหลักร้อยเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เรายิงไปก่อนได้นะ อันนี้คือเราไม่ทันไง เราก็หลบก็ได้เนาะไม่เป็นไรหลบเอา ยิงไปเรื่อยๆโอ้โห200กว่านัดเอาดิ กับกำลังพลที่ ควรได้อ่ะผมว่าน่าจะ work อ่ะ เนี่ยเรายิงเนี่ยแล้วเรามาหลบหน่อยหลบให้มันติด bug ก็ได้นะ ได้อยู่เห็นไหมล่ะ damage 100กว่า100กว่าแต่ต้องใช้ลูกกระสุนเยอะ แต่ถ้าใครมีนกเอานกมาช่วยได้นะบอกเลยเอานกมาช่วยได้ ก็ประมาณนี้เนาะครับแล้วก็ เราก็ยิงไป โอเคยิงไป นี่มันใช้ skill ละเราหลบเลยนะเราหลบได้หลบนะครับทุกคน เพราะมันติดหน้าผามันไม่ทะลุไงประเด็นคือมันไม่ทะลุเลย ผมจะพยายามไม่เอา Jetragon ไอตัวนี้มาสู้กับนะเพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแรงพอๆกัน มันจะทำให้เราเนี่ยจับ Jetragon อีกตัวหนึ่งง่ายเป็นแบบ พริบตาเลยแหละเพราะว่ามันติด bug อยู่ไง นะครับประเด็นคือมันติด bug อยู่ ยิงไปยิงไปตอนนี้หมื่นกว่านี่เล่นไปแล้วประมาณ 2-3 พันนะครับ2-3 พันละตอนนี้ แต่ต้องใช้ บาซูก้าเยอะหน่อยนะ ต้องใช้ในเยอะหน่อยค้ามาประมาณสัก300ก็ได้300ลูกอะนะอันนี้ยิงอัดหน้าไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะใช้ skill มันก็จะไม่ใช้นะ เห็นไหมล่ะ มันจะใช้ skill มันไม่ใช้มัน skill มันหายไปเลย ยิงอัดหน้าไปดิ อันนี้ skill มันติดนี่เลยเห็นไหมล่ะมันจะหายไปเลยเห็นไหมล่ะมันใช้ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยว มันติดอันนี้ลูกกระสุนยากหน่อย อัดเข้าไปดิ อัดเข้าไปอัดเข้าไป reload เรื่อยๆเรายืนอยู่นี่แหละอ่ะยิงแบบ infinity ตอนนี้เลือดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ เห็นไหมล่ะมันใช้ได้ผลนะ มันใช้ได้ผลมากเลยทุกคน อัดเข้าไป เนี่ยใครอยากใช้ก็ใช้ได้เลยเนาะ เพราะว่า Jetragon เนี่ยมันเป็นมอนที่แบบซื่อๆนะมันไม่สามารถบินขึ้นมา ทำร้ายเราได้นะนอกจากว่ามันลอยขึ้นมาได้นั่นเองเนาะ เราก็ต้องหาตัว bug ใหม่มาแล้วกัน แต่ตัวนี้มัน bug อยู่แล้วไงไม่ยากนะครับทุกคน ยิงไปกระสุนเราหาง่ายๆอยู่ละ กระสุนเนี่ยเวลมันต้องอันนี้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเวลเท่าไหร่ไม่รู้49หรือ50นี่แหละ แต่ว่าไอ้บาซูก้านี่ เวล49นะน่าจะเป็นเวล49แล้วก็ลูกกระสุนเนี่ยเป็นเวล50ลูกกระสุนบาซูก้าเนี่ย ก็คือต้องเวลตันน่ะถึงจะได้นะ เห็นละแป๊บๆ 3,900 แล้วนะครับทุกคนเลือดเหลือ แล้วก็เราก็ยิงไปเรื่อยๆเลยตรงนี้มันจะติดบั๊กอยู่เอายิงไปดิเดี๋ยว เฮ้ยอัดหน้าเหรอเอาเพลิงอัดหน้าเหรอ เอ้ยนี่ไงคราวนี้โอเคมันยังมาอยู่คิดว่ามันบั๊กขึ้นข้างบนละถ้าบั๊กขึ้นข้างบนยากนะครับทุกคนยากจัดนะ นี่ยิงไปเลย ให้เลือดมันเหลือหลักร้อยอันนี้อัดไปอัดหน้าเลยแล้วมันก็ skill มันก็จะหายไปเองเห็นไหมล่ะ มันจะไม่มาหาเรา skill มันจะ cooldown ไปเลยนะ ถ้าอัดหน้าได้อัดไปเลยตอนที่มันปล่อย skill อ่ะ ตอนนี้คือเลือดเหลืออยู่ 1,500 นะครับทุกคน เนี่ย200 300เหลือๆเพราะว่าผมเอามาไม่ถึง300ด้วย ก็คือมัน skill stun เนี่ยแล้วมัน ประเด็นคือมันติด bug ด้วยไง ถ้ามันไม่ติด bug นี่สู้ไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันแรงอยู่ อะไร จะอัดหน้าเหรอเอาพายุเพลิงเหรอเนี่ยดูดิเพลิงมันโหดจัดบอกเลยนะโหดจัดจริงๆ ถ้าโดนไปนี่คือชิวแตกได้เลยนะ บอกเลยทุกคนอันนี้ถ้าดาวหางเดี๋ยวก่อนถ้าดาวหางเรารับได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ควรรับ มันยากอยู่คอยหลบเอา นี่ไง ตอนนี้เหลือ900นะครับทุกคนเหลือ900ละเหลือ900แล้วใช่เปล่า เหลือ700เหลือ700แล้วใช่เปล่า ใกล้ได้เวลาจับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปไหนอ่ะอ๋อโอเค เนี่ยมันตกตายเห็นไหมล่ะคือมันตกนิดเดียวก็ตายนะเห็นไหมล่ะมันมีการแบบบั๊กตกให้ตายก็มีนะนู่นน่ะตรงเขานู่นน่ะอันนี้คือผมจับไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยมาจับ จริงๆอ่ะผมอยากจะได้ตัวเมียอีกสักตัวเพราะว่าตัวที่ผมขี่เนี่ยมันเป็น ตัวผู้นะเราจะได้เอามาผสมพันธุ์เป็น Jetragon baby เราก็จะได้มีฟักไข่นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะสามารถ อัปเกรดไอ้อะไรอะพาวของเราอะให้มันติดดาวนะตอนนี้คือ มันยังไม่มีดาวอะไรไงมันต้องใช้ ดาวแรกน่าจะเป็น Jetragon ทั้งหมดอะ11 10ตัวสังเวยให้กับตัวเดียวอะนะ ก็อย่างน้อยๆเราต้องมีตัวที่เราจะเอาไว้แล้ว1ตัวที่เป็นเทพๆอะนะ แล้วก็ค่อยจับ Jetragon อีก10ตัวกันเลยอะแต่ผมว่าถ้าผมได้ตัวเมียอีก1ตัวผมก็จะผสมเอาไง ผสมเอาแล้วก็คราวนี้เราก็อัพดาวไป ดาวที่2ผมยังไม่แน่ใจว่าดาวที่2นี่มันอยู่ที่กี่ตัวไม่แน่ใจนะ16หรือเปล่า ที่ผมไปศึกษามานะครับทุกคน รวมๆอยู่ประมาณหลักร้อยอ่ะ100กว่าตัว ก็ถ้าเราจับมาผสมพันธุ์เนี่ยผมว่าน่าจะทำให้ เราอัพดาวเนี่ย ได้ดีขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็ค่า stat มันก็จะดีขึ้นนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นมาก็ประมาณ11กว่านาทีเองอะ ตายแล้วนะครับทุกคน จริงๆอยากจะจับซะมากกว่าแต่ตายละนะครับมันโดนไฟด้วยไงแล้วมันตกจากที่สูงด้วยไง มันตกนิดนึงก็ตายนะ เป็นอะไรไม่รู้ เกมมันยังอยู่ในช่วงพัฒนาไง ต้องคอยมาจับนะครับแล้วก็ถ้าเรามาจับผมว่าน่าจะใช้ Jetragon นะ Jetragon ช่วยด้วยนะจะทำให้เราเนี่ย จับได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเลือดมันจะลดไวขึ้น สำหรับไอ้ตัวเนี้ยเรายิงตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาไง มัน stun ก็จริงแต่เราต้องยืนอยู่ข้างบนไง Jetragon ค่อยยิงค่อยยิงอย่างนี้น่าจะสะดวกกว่านะครับทุกคน สำหรับ Jetragon ตัวนี้มันจับไม่ได้แล้วนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่มันมีของนะมัน drop ของอยู่จะไปเก็บดีไหมอ่ะเราเป็นคนห่วงด้วยเด็ก ไม่เอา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 เดี๋ยวโดนไฟลวกเพราะว่า ลาวาเจ็บนะครับลาวาเจ็บ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูนะ เนี่ยคิงปาก้าธาตุน้ำแข็งนะเป็นธาตุน้ำแข็งแต่ว่ามันแพ้ไฟไง ดูนะ เห็นปะเห็นปะ เลือดลดรัวๆนะมันโดนไฟเผาไง แล้วเราเก็บมาเห็นปะล่ะเลือดมันก็ยังลดรัวๆนะ อาจตายได้นะอาจตายได้ ตายป่ะเนี่ย ตายในที่สุดเห็นปะล่ะ มันอยู่ไม่ได้นะทุกคน ก็เป็นไปได้เนี่ยเอาตัวบินมาช่วยสู้กันดีกว่าผมว่านะตัวบินน่ะ ตัวบินมันทำ damage ได้เรื่อยๆไง แต่ก็ผมว่าติด bug นี้ก็ดีแล้วเราก็ได้ Jetragon มาแล้วก็เราก็ค่อยเอา Jetragon เนี่ยมาจับ Jetragon อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าได้เพศเมียก็สบายเลยแล้วก็ปั๊ม Jetragon baby ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับใน part นี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับกลายเป็นอ่อนไปเลยอ่ะถ้าเจอบ้าอ่ะอ่อนไปเลย